มาดูผัดซีอิ๊วนะครับ มันจะคล้ายๆผัดซีอิ๊วอ่ะ แต่ว่ามันเป็นผัดซีอิ๊วแบบจีนแห้งๆ นี่เขาก็ทำการ เขาเรียกว่าเอาน้ำมันเหยากระทะก่อน เวลาทำแบบเนี้ย น้ำมันมันจะไม่ติดกระทะ แต่ถ้าถามว่าใช้น้ำมันไหม นี่ไม่ต้องสืบเลยครับ คืออาหารจีนน้ำมันเยอะท่วมเลย ถ้าใครเป็นพวกน้ำมันสุขภาพนี่ มาที่นี่นี่ลำบากเลยนะ ใส่ไข่เป็ดครับ
啊，当两多钱的坚持。
啊，我坚持啊。
แล้วก็ผัดให้พอสุกๆนะ ให้ไข่มันยังไม่สุกมาก แล้วตามด้วยเนื้อหมู คือถ้ามันสุกมากแล้วเนื้อหมูมันจะไม่เกาะกับไข่ นี่ก็ถามผมว่ากินเผ็ดไหม ผมบอกว่าเออกินนิดนึง ขอนิดนึง อีเตียนเนี่ยเอานิดนึง
一点。
แล้วก็ตามด้วยผัก
放辣椒吗？
เป็นผักผักขาวอ่ะแต่เป็นของจีนอ่ะ แล้วก็เป็นซอสซีอิ๊วดำ เกลือ น้ำซุป อร่อยนะ แต่ว่าถ้ากินในรสไทยบางคนถ้าไม่เคยกินมันอาจจะไม่ถูกปาก ตามด้วยพริกนิดนึง แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆใส่ซอสปรุงรสแบบสไตล์จีนแล้วก็เนี่ยกระดกกระทะให้มันสุกทั่วๆ จากนั้นก็คือใช้ตะเกียบคนเส้นให้เส้นมันแตกนะฮะ ถ้าเกิดว่าไม่มีตะเกียบเนี่ยเส้นมันจะไม่แตก แล้วมันจะเกาะกันหมด
呃，
อ่ะอันนี้คือลูกค้าคนอื่นนะเขาขอแต่น้ำซุปแบบน้ำซุปเผ็ด ยาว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 ลาดเจียว
吃辣了得不得？
ผัดไปเรื่อยๆครับ กระดกกระทะ แล้วก็เร่งไฟ แล้วก็เกียบ คนเส้นให้เส้นมันแตกไง ผัดมันเส้นมันไม่ติดกันเลยนะ แล้วก็ไม่ไหม้ด้วย ผัดไปเรื่อยๆครับ ให้เส้นมัน สุก ใส่ ต้นหอมซอย ก็กระดกกระทะ ทีนี้กลิ่นมาเลยคุ้งเลย ให้มาดูหน้าแม่ค้าหน่อยครับฝีมือ กับหน้าตาเป็นยังไง จากนั้นเสร็จสิ้นครับ ใส่จาน เช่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 
อ่า
เนี่ยเนี่ยผมแบ่งไปแล้วนะ แบ่งให้ลูกสาวกินไปเกือบครึ่งนึงอะ ที่นี่เขาชามหนึ่งก็กินจริงจังนะฮะ ผมกินไม่หมดนะชามหนึ่งอ่ะ เออนี่ขนาดแบ่งให้ลูกครึ่งหนึ่งนะ ใครมาสั่งกับข้าวที่นี่ สามสี่อย่างจะเป็นแบบ ร้านอาหารไทยเนี่ยไม่ไม่ได้นะ เจอไป มาสี่คนสั่งสามอย่างนี่สลบนะ กับข้าวสามอย่าง กินไม่หมดนะ
小标它上面很脏的。
อ่าน้อง น้องสาวแฟน อันนี้กินลูกสาวเขา ก็หลานนั่นแหละ กินเผ็ดเลยโคตรเผ็ดเลย เผ็ดไหมเผ็ดไหมเผ็ดไหม บอกไม่เผ็ดนะ ลาดเจียวเลย ลาบปูล่า อ่าสวัสดีครับ